กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ หลังจากที่ทริปที่แล้วนี่ ก็เมื่อเช้านี้แล้วกันนะครับ จาก คลิปที่ผ่านมาพวกเราก็ได้กินปลากันที่เรียบร้อยแล้วนะ เมื่อเช้าเนี่ยผมทำสถิติไว้ก็คือแรมเพจนะครับหนึ่งตัวได้ปลาเก๋าทั้งหมด สี่สิบเอ็ด ตัวไม่รวมปล่อยนะ ถ้ารวมปล่อยก็ทะลุห้าสิบ ตัวแน่นอน เฮ้ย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 
อุ้ย
โอ้ยเฮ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 ้ยเบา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 อะไรวะอะไรวะ
กลางน้ำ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 
กินกลางน้ำเหรอ เอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ยอะไรเนี่ยแคนดี้เหรอ
อ่ะ อันดี้
เฮ้ยเฮ้ยเบาเลยกลางน้ำเหรอ
กลางน้ำกลางน้ำผมตีแล้วผมเจอเจิกมาเลย
อ๋ออ๋อเอาละครับ ตรงนี้ครับมันมีปลาใหญ่อาศัยอยู่วิ่งด้วยวิ่งด้วยอะไรวะ
เออไอ้ขนไอ้ขนใหญ่
ไอ้ขนใหญ่เหรอ
ไอ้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 นี่อร่อยไอ้นี่อร่อยไอ้ไอ้
โอ้
ไอ้ไอ้นี่ไอ้อะไรนะ
จูล่องจูล่อง
คล้ายๆจูล่องเออเนี่ยโคตรเนื้อโคตรดีเลย
จูล่องจูล่อง นี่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 เอาเว้ยเราได้กินจูล่องอีกแล้วครับงานนี้นี่ เออได้จูล่องหูตัวใหญ่เดี๋ยวเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูจับแผลๆดีๆดิโอ้ยเฮ้ยจูล่องใหญ่ว่ะ
จูล่ง
นี่นี่นี่ไมโครแคนดี้หอยเอิร์ธนะตัวกี่บาทตัวกี่บาท
แม่ง ตัวหกสิบบาทครับ
หกสิบบาทซื้อได้ที่เอิร์ธเลยนะ
ครับโอ้โหแม่งขึ้นมาสวนเลย
ดีมจะตกปลาหมึกนะ
หนูก็จะตกอะไรเรื่อยเปื่อยแหละพี่ก็ทำคลิปไปนะ
โอเค
ใหญ่ใหญ่
ดูครับผมยังไม่ได้ประกอบประกอบเหยื่อเข้าคันเลยนะ
เฮ้ย เฮ้ยไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่จูล่งแล้วแหละวิ่งขนาดนี้ อ่ะครับตามดูครับปลาหอยเอิร์ธคือปลาอะไรนะเอา
แล้วก็ไม่ใช่ไอ้เล้งด้วยเฮ้ยอะไรวะน่ะ
จริง เฮ้ยเขา
ไอ้เล้งไอ้เล้งไอ้เหี้ย
จริงเปล่า
เอาไอ้เล้งไอ้เล้ง
เล้งเหรอ
เล้งเล้ง
เล้ง
โถเอ้ยออกไปใกล้ๆดิมเดี๋ยวมันดีใส่หน้า
ปล่อยไปเลย
ไป ปากมันแข็งโอ้โหดีสายไม่ขาดกำคอเลยกำคอเลยเออกำคอมา นี่โอ้โหนี่ครับ
วิ่งปูด
นี่ครับอือหือไอเล้งเพื่อนรักของเอิร์ธใช่ไหม
ไอ้เล้งเพื่อนรักไอ้เล้งเพื่อนรัก
ตัวนี้
ล่อสายกูขาดไปหลายรอบเหลือเกิน
ตัวนี้ตัวนี้ยาวยาวสุดแขนเลยไหมเนี่ยลองจับปลายปากดูดินี่ใส่มือ
เลยไหลอ่ะ
ป๊บโอ้ยสุดแขนสุดแขน ไอเล้งเพื่อนรัก
ไป
อ่ะโอเคครับมาเริ่มตกปลากันดีกว่า
แล้วคันคันอันเนี้ยเปลี่ยนเหยื่อได้ปะไม่ได้
เบ็ดเบ็ดก็เกี่ยว เปลี่ยนได้จากตกปลาเหรอ
ได้ อยากตกหมึกอยู่แต่ว่าเผื่อเผื่ออยากจะเปลี่ยนไง
อ่าสมมติจะตกปลา
เดี๋ยวได้ก็กดหยิบเลย
ได้ได้
โอ้ไม่ใจสอง สองสองคนเยอะ
นะครับเราปล่อยเหยื่อจมเหมือนเดิม นี่ผมหาปลาใหญ่แล้วผมออกมาแนวน้ำลึกแล้ว
ได้อะ
น้ำลึกครับ ถ้าจะหาปลาใหญ่ก็ต้องก็น้ำลึกแหละครับต้องเราต้องออกมาน้ำลึก
งั้นก็
ค่อยๆเคาะมา
ทำนี่เหมือนเดิม
ค่อยๆเคาะมาเรื่อยๆนี่ไงโดนเลยครับโดนเลยยกสองสามทีโดนแต่นี้ไม่ใหญ่ อันนี้ไม่ใหญ่แต่ต้องอัดขึ้นมาผมไม่ให้เบรกออกละ อ่าโอเค เหมือนเดิมเพื่อนมาหาว่ะ
ไม่ใช่เม็ก
โอ้ยเหี้ยกระชากเลย ปลาอะไรวะ เอ้าอยู่เว้ย ปลาอะไรวะ
เก๋านี่แหละ
เก๋าเหรอมั้ง แต่กินน้ำลึกมาก เก๋าแหละ โอ้ตัวแค่นี้เองไปกินน้ำสักกินน้ำสลึกเลย กินน้ำสลึกเลย ก็ไซส์ดีเหมือนกันเนี่ย ไซส์ฝ่ามือแหละไซส์ดีไซส์ดีข้างนอกกินไซส์ดีอยู่
มีแกะไอ้นี่อยู่
ตีในร่องลึกๆเผื่อเผื่อฟุกเจอไอ้กุศลาดใหญ่ๆ น้ำประมาณสักสิบห้าถึงยี่สิบนะครับที่ตีกันอยู่เนี่ย น้ำลึกมากปล่อยสายปล่อยสายนานเลย
อ่าแก้มบานเลย
อุ้ยโอ้ยกัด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 สองทีละ
อืม
โอ้นี่ไงโดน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 บอลลอยเบาๆโดนเลยโดนโดน
โอ้ง่ายง่าย
โดนตรงกลางโดน นี่มาหาปลาใหญ่ค่อยๆอัดมามั่ง อัดอย่างเดียวครับไม่ให้ลง ตีลงไปจะกินอย่างเดียวครับ อืมโอ้ยังไม่เข้าครับยังไม่เข้า โอ้หมุนติ้วมาเลย โอ้ยไซส์ใหญ่อีกแล้วหูย ดูแต่ละตัวครับเพื่อนๆดูแต่ละตัวซะก่อนที่โดนๆเนี่ย โอ้โห ตีข้างนอกนี่แบบไม่เสียหลายจริงๆโอ้กัดซ้ำกัดย้ำ ยับเลย โอ้ย ยกไม่กี่ทีเอาเลยครับชอบจริงๆครับแรมเพจกับปลาเก๋าเนี่ยชอบมากๆเลย นี่ นี่ผม ว่าตกปลาเก๋าง่ายกว่าตกปลานิลอีกนะเนี่ย ลองดูไม้ต่อไปเอาเลยไหม น้ำประมาณสักยี่สิบได้ครับตรงนี้ แต่ดูลมไหม
ลมนิ่งจริง
ลมหมุนไปหมุนมาอยู่เนี่ย
ไม่มาสักทางเลย
ลมหมุนไปหมุนมา เดี๋ยวเราให้ถึงพื้นก่อนอ่ะถึงแล้วครับ ยกแค่ทีสองทีเองนะแล้วก็ปล่อยตกเลยครับ ผมไม่มี sounder มาด้วยนะวันนี้
ลืมหยิบดาวมาจากบ้าน
เออ เผื่อจะมีโอกาสโดนปลาเก๋าขนาดใหญ่ๆนะครับ ปลาเก๋านี้ถ้าจะออกมากัดเหยื่อมันมันตั้งใจเอาเลยนะ ตึบตึบตึบเลยนะเอิร์ธโดนแล้วเว้ยปลาอะไรเอิร์ธ
เก๋า
ลงถึงพื้นเลยเหรอ
ถึง ผมสิบสองแล้วไง
อ๋อสิบสองลงเลย เอิร์ธก็สิบสองลงนะครับ
ปั๊ม ปั๊ม
นี่โอ้โหกัดสันละรัวไม่ต้องวัดเดี๋ยวติดเอง นี่ไงเดี๋ยวมาดูของใครจะใหญ่กว่ากันของพี่ไม่ต้องวัดเดี๋ยวติดเองอัดขึ้นมา
เฮ้ยผมใหญ่กว่าว่ะ
จริงป่ะ เฮ้ยพี่น้องกัน
ไม่พอกันเลย
เดี๋ยวดูดิ นี่มันพี่โถมันออกมาจากบ้านหลังเดียวกัน
พอ
เดี๋ยวก็กินมิดเลยนะครับกินมิดเลยไม่ต้องไอ้นี่เลยนะ ไม่ต้อง
พี่
ไม่ต้องวัดเลย
พี่เปิดกันเดี๋ยวพี่
ไม่ใช่เดี๋ยวพี่เอาใส่กระชังให้
ใส่กระชังนะ
ใส่กระชังเดียว
ไม่ไม่ขังไม่ขังในห้อง
นี่กระชังเนี่ยง่ายสุดแล้ว
อ๋อทำไมพี่ขังในห้องเดียว
ใช่ กระชังดีกว่าจะได้จะได้มานับแต้มว่าช่วงบ่ายนี้ได้กี่แต้ม
จำไว้
พี่ตีน้ำลึกเลยครับ สิบห้าถึงยี่สิบ เมตรพี่ตีเข้าไปตรงกลางกลางร่องเลย กลางร่องลึกเลยตอนนี้ เพราะว่าพี่อยากจะลุ้นในพวกกุศลาดใหญ่ๆละ เนี่ยน้ำเนี่ยน้ำลึกมากนี่เหยื่อผมไหลลงตลอดเลยนะพอถึงพื้นนะครับยกปึ๊กปึ๊กปึ๊กนะครับแล้วก็ตั้งคันคาไว้ให้เหยื่อมันค่อยๆโรยลงครับ เดี๋ยวมีตัวมันกัดเลยเนี่ยครับดูนะหนึ่งสองสามครับตั้งคัน พอมันมีปลามันจะตอดไปคันตุบตุบตุบเลยนะ
มันไล่กัดเลยอ่ะมันร่อนเลย
ใช่ จังหวะที่โรยลงมาไล่กัดตุบตุบตุบเลย
มันร่อนมันร่อนมันร่อน
โหน้ำลึกขนาดไหนนี่พี่ผมยกแค่สองสามทีเนี่ยมันมีทีมีลุงมีหลุมด้วย อ่ะแล้วก็ปล่อยโรยลงไปครับ แค่นั้นเองง่ายๆตกปลาเก๋า เดี๋ยวมีตัวมันออกมาใส่เลย ยกสองสามทีสองสามที ถึงพื้นไหม กรอนี่ไงกอโอ๊ยไอ้นี่ไอ้กุดแน่นอนครับอย่างนี้อาการนี้ไอ้กุดน้อยครับไอ้กุดน้อยแน่นอน ว่าไปนั่น เฮ้ยแต่มันเถียงนะเว้ย อะไรเนี่ย นึกว่าไอ้กุดน้อย เฮ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่หูย ดูครับ ผมมาแต่ละตัวบอกแล้ววันนี้ผมมาเล่นปลาใหญ่เพื่อนๆ ผมมาเล่นปลาใหญ่เทียบกับขวดน้ำเป็นไงเป็นไง เทียบกับขวดคริสตัลเป็นไงยาวเท่าขวดนะครับผมมาเล่นปลาใหญ่แต่ละตัวนี่ครึ่งโลทั้งนั้น เล่นปลาใหญ่อย่างเดียวหาอะไรต้องดีม
หา กิฟ เอ้ยหา
เบ็ด single hook เนี่ยมันช่วยให้เราตกปลาเก๋าได้อย่าง สบายขึ้นนะครับเพราะว่าถ้าเราใช้เบ็ดสามทางเนี่ย มันชอบทำให้ ติดหินนะครับอันเนี้ยแล้วยิ่งเบ็ด single hook เนี่ยเวลาบางทีมันติดเนี่ยเบ็ดอ่อนๆเนี่ย เวลาเราดึงกลับเนี่ยครับบางทีเบ็ดมันง้างมันก็ทำให้เราเราได้เหยื่อกลับมานะที่เบ็ดสามทางแข็งๆอ่ะผมไม่ค่อยแนะนำเลยสำหรับการตกปลาเก๋าเพราะว่าเวลาปลาติดเนี่ย มันมันไม่ง้าง ไม่ง้างแล้วทำให้เหยื่อเราขาดด้วยครับเราจะเสียเหยื่อโดยโดยใช่เหตุเลยล่ะ ผมก็แนะนำไอ้พวกเบ็ด single hook หรือว่าเบ็ดสามทางก็ได้แต่ว่าอ่อนๆหน่อยไม่ต้องเบ็ดดีครับเอาเบ็ดอ่อนๆนี่แหละ เพราะโอกาสที่เราจะเสียเหยื่อสูงถ้าเราไปใช้เบ็ดที่มันมีความแข็งแรงอ่ะ เพราะเวลามันเข้าหินเข้าอะไรเงี้ยมันเอาออกไม่ได้ ใช้แรมเพจนะครับสิบสี่กรัมนะเกี่ยวรูที่สามนะครับมันจะทะแยงขึ้นนะครับทะแยงเป็นขั้นบันไดเลยนะ แล้วก็จะไม่ติดหิน เดี๋ยวผมจะวนไปเหลี่ยมนอกให้น้องดีมก่อน ปลาเก๋าเนี่ยโดนอัดขึ้นมานี่มันน็อกน้ำหมดเลย อุ้ยเล้งเพื่อนรักอีกแล้ว
ขอเบาๆถึงคอกลางน้ำยังลงไปแดกกลางน้ำเลยเลย ผมคิดมันเกินไปแล้ว
พี่หากุศลาดอยู่เนี่ย
ผมเลิกหาแล้วหาไม่เจอ
พี่ต้องพยายามหาต่อไป ไม่งั้นกูจบคลิปไม่ได้วันนี้กูตกปลาใหญ่ นี่ไงครับไม่พูดถึงก็มาทันทีครับไอ้กุดครับ ไม่ใช่หรอกไอ้นี่ใหญ่แหละ ไอ้เก๋าอะไรมะ
เก๋า ทั่วแหละ
เออเก๋าไซบัวใหญ่เนี่ย โอ้ย นี่ไงบอกแล้ววันนี้ตกปลาใหญ่โอ้โห แม่เจ้า ดูสิครับดูไซส์ของเขาดิครับแม่เจ้า
โอ้แม่สาวนม
โอ้โหเทียบกับขวดน้ำเลยครับดูยาวทุกขวดน้ำอะครับนี่ถ้ายาวทุกขวดน้ำคริสตัล โอ้แม่สาวน้อย ปลาเก๋าครับปลาเก๋า อือหือ วันนี้บอกแล้วว่าครึ่งบ่ายนี่เราจะมาตกปลาใหญ่นะครับนี่ผมเอาปลาใหญ่อย่างเดียว เล็กๆไม่ใหญ่ๆเอานะฮะวันนี้ ไซส์ดีๆทั้งนั้นแรมเพจนี่แบบ ของตายปลาเก๋าเลยดีกว่า อืม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มาทูมาทู
ดีม
โอ้สองสายพันธุ์เลยอะ
ดีมดูดีมันทำเนี่ยยกมา โอ้โห
สองสายพันธุ์
เปิดเปิดได้รอบเปิดได้รอบเปิดได้รอบ
เฮ้ย
เฮ้ย
แรมเพจนะครับ
ประตูประตู
โอ้โห
อะไรวะ ต้องถ่ายรูปไปหนึ่งแล้วแหละ
ได้ทั้งปลาเก๋าได้ทั้งกะลิวซีนะครับอือหือ
ปลาอะไรนะ
กะลิวซี
กะลิวซีปลาอะไรวะ
นี่แหละเฮ้ยเฮ้ยอะไรเอิร์ธอะไรอะไรอะไรอัดดิอัดดิอัดดิ อัดดิอัดดิ เออค่อยๆอัดมาอย่าให้หลุดนะ ค่อยๆอัดมาดิ
เฮ้ยอะไรวะ
อะไรวะ โอ้ยเออเดินเออเดินแต่คันมันอ่อนน่ะมันก็เลยดูตื่นเต้น
กูว่าปะการังแน่นอนเลย
มันดิ้นปะล่ะ
ไม่ดิ้นเลยกูว่า
โถเอ้ยแล้วมันก็ทำท่าอัดซะเฮ้ยเก๋า
กูว่าปะการังแน่นอน
นี่ไงโอ้โหตัวใหญ่นี่หว่าโหเอิร์ธ เทียบเทียบกับขวดดิเทียบกับขวดดิเทียบกับขวดดิตัวขวดเป๊ปซี่นี่อ่ะ วันนี้เรามาตกแต่ปลาใหญ่นะ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
อ๋อ อ้าวห่าเอ้ยมัวแต่ดูปลาใหญ่คนอื่นเขาติดเอาหลุดมาละ เกือบติดหิน เนี่ยเหยื่อตกนี่แทบจะกัดทันทีนั่นไง อัดออกมาอัดออกมาอัดออกมาครับไม่ให้เข้าตัวนี้ไม่ให้เข้าครับอัดออกมา อัดออกมา ตัวนี้ไม่ให้เข้าครับอัดออกมา
ร้อยเหลี่ยมโอ้ยเหี้ยเนี่ย
อือหือ
ถึงบ้านเลยนะ
อือหืออัดออกมาครับไม่ให้เข้าครับตัวนี้
นี่เกือบทั้งตัว
โอ้โห อัดออกมา จะเข้าหินอย่างเดียวโอ้โหไซส์ใหญ่ครับตัวนี้ไซส์ใหญ่บอกไว้เลยดู นี่ โอ้โหแต่ละตัวครับแต่ละตัว
นี่นี่ปลาหลากหลายครับปลาหลากหลาย
โอ้โหแต่ว่าปลาเก๋านี่แบบไซส์ไซส์ฝ่ามือฝ่ามือทั้งนั้นอะดูดิ
อืม
ไซส์ฝ่ามือทั้งนั้นเลยอะ
ใหญ่ๆทั้งนั้นเลย
ใช่ตัวนี้จะเข้าไอ้นี่จะเข้าหินต้องอัดออกมา หนึ่งตัวครับ มาดูกันดีกว่าว่าวันนี้ผมจะซัดปลาเก๋าไซส์ใหญ่ๆแบบนี้กี่ตัว นี่ตรงนี้มันจะเป็นแนวปะการังน้ำตื้นนะครับน้ำตรงนี้ประมาณสัก มิดหัวแต่ว่าถ้าถามว่าตีตีก็ไม่ได้นะแต่ว่าโอกาสที่มันจะเข้าหินน่ะสูงมากเพราะว่าหินมันหนาแน่นมากเลยเราเลยต้องตีทางฝั่งนี้ทางฝั่งขวามือเนี่ยครับจะดีกว่า อยู่ไหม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 อยู่อัดเลยอัดตรงมาหินเยอะหินเยอะอัดเลยอัดเลยเบรกเซตเบรกเขาอีกอัดเลยเซตเบรกอีก เบรกเซตอีก เซตมาเออ อัดมาเอามา มา หมุนตีโอ้โหไซส์ดีนี่ว่า ดีมได้หนึ่งตัวนะครับ อันนี้เรามาตกปลาใหญ่นะครับนี่ดูของดีม นี่โอ้โห ไซส์ใหญ่ครับไซส์ทั้งฝ่ามือทั้งนั้นอ่ะ วันเนี้ย
อยากโดนไอ้กุดว่ะ
โอ้โหเบรกต้องแข็งเลยถ้าจะถ้าอยากเจอไอ้กะไอ้กุดเนี่ย
ต้องแข็งหนักเลย
ใช่แข็งเลยแบบ ให้มันวิ่งไม่ได้เลยมันจะกด
ไม่น่าเชื่อนะมันก็ตัวไม่ใหญ่
คล้ายๆหลักกุญแจก็มีขนให้โต
ไปอย่างนี้ เออ ประมาณแนวนี้มา ถ้ามันกัดตึ๊บแล้วไม่อยู่ก็ปล่อยลงที่เดิมเดี๋ยวกัดเดี๋ยวกัดอีก ปล่อยลงที่เดิมไม่ต้องไม่ต้องโยกมาไกล มันตาม เอ้ยนั่นไงนั่นไง อ่ะ โอ้โหแม่ไม่ติด
ง่ายเลยง่ายเลย ง่ายเป็นแบบง่าย
ก่อสายเข้ามาตึงๆอีกเข้ามาใกล้ๆอีก เอาปลดเอาปลดเอา ดีมได้ตัวแล้วนั่นแหละ โดนโดนดีโดนเอาเอาอัดเข้ามา
กำลังกอเก็บเลย
เออขอเก็บเข้ามา มา ไซส์ดีป่ะ
ดี
ไซส์ใหญ่นี่วาทุกตัวอ่ะกอขึ้นมา ดีมได้ตัวนะครับโอ้โหไซส์ฝ่ามือทั้งนั้น นี่ตอนบ่ายนี่เรามาคัดปลาเลยนะดีมนะ มาคัดปลาเลย มาคัดปลาอย่าเพิ่งตีนะเดี๋ยวพี่เอาเรือหลบก่อน เอาขึ้นมามาชมสิโอ้โหนี่
พอกัน
เฮ้ยมันพอกันด้วยเหรอไหนดูสิ
ตามเยอะๆเยอะ
นี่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 ดู นี่ของดีมนะครับนี่ของพี่นี่ พี่ใหญ่กว่านี้นึง แต่ว่าก็แรมเพจเหมือนกันนะ
แรมเพจเหมือนกัน
แดกยับเลยแรมเพจวันนี้
ไอ้เหี้ยกูรู้ละอะไร
มันมันเป็นที่อะไรเอิร์ธ
เป็นที่ไอ้ขนขนทั้งนั้นเลยข้างหน้าเนี่ย
ตีได้
ถ้าปลามันจะกัดอะไรมันก็กัดพี่
งัดออกมางัดออกมาได้ตัวแล้ว งัดออกมางัดออกมา งัดออกมา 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 ได้ตัวแล้วงัดออกมาโอ้ยกุดไอ้กุด ได้กุดนะครับโอ้ยมาแล้วมาจนได้ นึกว่าจะไม่มาโอ้โห
รัดรัดทำไมฮะ
โห ตามมาจนถึงดีกาโอ้โหกุด
อ่านไปถึงดีกา
นี่ครับได้แล้วครับกุศลาดอดีตนะโอเควันนี้ผมได้กุศลาดแล้วครับ
สบายใจ
ตามมาจนถึงดีกาจริงๆนะเกือบไม่รอดเหมือนกันวันนี้ เนี่ยอยากได้แค่นี้แหละ
แค่นี้แหละจบ
นะ โอ้ยโดนครับโดนลงไปกดโดนเดี๋ยวพี่ดึงให้ดีม เดี๋ยวเข้าไปให้ไอ้เหี้ยตัวนี้ก่อน โอ้โหโอ้โห โอ้ปากแดงมาเลยตัวนี้ อีดำมาแล้วเฮ้ยเก่าเก๊เก่าเก๊ นี่เก่าเซินเจิ้นนะครับนี่ได้เก่าเก๊มาหนึ่งตัวครับเซินเจิ้นได้เซินเจิ้นมา โอ้อ้าปากแดงมาเลยครับ ขยับหรือไม่นั่งดีม ไอเอิร์ธได้สีกุลนี่มันก็เลยเอาสีกุลมามาทำนะครับซาซิมินี่ นี่ซาซิมิซาซิมิสีกุลเดี๋ยวดีมเตรียมกินอย่างเดียวดีมมาเพื่อกินรอยดีม เป็นไงดีม
นุ่มกว่า
อร่อยเลยเหรอ ไหนลองคำหนึ่งดิ
เราสีคนเยอะเลย นุ่มกว่า
อืม แต่สีขนแม่งกรอบอาจจะกรอบๆนะ
หมูหลอกนุ่มกว่า
กุศลาดนะปลาดีๆก็ไม่กินกันนะ
อืม
อืม เดี๋ยวป้อนมีคำหนึ่งให้ดีม อืมอร่อย
อร่อย
แล้วก็คันกับรอกนะครับที่ผมจะแนะนำสำหรับการตกปลาเก๋านะครับไม่ว่าจะเป็นชายฝั่งหรือว่าเราจะเอาเรือมาตีตามข้างๆเกาะเนี่ย สายที่ผมใช้เนี่ยจะเป็น พี อี สาม นะครับ พี อี สาม แล้วก็เป็นรอกเบรกก็ได้แต่ว่าขอเบรกหนักๆประมาณสัก ห้าถึงหก กิโลนะถ้าเป็นถ้าเป็น spinning ก็ รอกประมาณเบอร์ สองพันห้าร้อย อย่างที่ผมใช้ก็สเตล่าเบอร์ สองพันห้าร้อย ก็เบรกหนักๆหน่อยส่วนคันเนี่ยก็คือคันที่เราเอาไว้ตกปลาช่อน ปลาช่อนนี่แหละอ่าแต่ว่าคันนี้ผมแข็งหน่อย สิบสอง ยี่สิบ เป็นคันตกชะโดเพราะว่า ผมรู้ว่าวันนี้ผมอาจจะมาเจอแบบผิดคิวพวกกุศลาดไซส์ใหญ่ๆไงผมก็เลยต้องเตรียมคันแข็งๆมาไว้แล้วเราก็เวลาเล่นเนี่ย ไอปลาไซส์พวกนี้มันดึงเบรกเราไม่ออกหรอกแต่ว่ามันมันมันก็พาเข้าหินได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นเราก็เซตเบรกแข็งๆไว้ พี อี สาม กับน้ำตื้นๆเนี่ยไอพวกนี้เนี่ยถ้าไปปล่อยมันวิ่งมันก็ปุ๊ดปัดเข้าหินเหมือนกันนะ นะครับอ่ะฝากเก็บไว้ ตอนนี้นะครับพวกเราก็หมดเรี่ยวหมดแรงกันเรียบเป็นที่เรียบร้อยแล้วเต็มวันนะแต่นี่เป็นคลิปที่สองแต่คลิปแรกเนี่ย ที่เราตกได้ทั้งหมดสี่สิบเอ็ดตัว ทีนี้ตอนช่วงบ่ายอ่ะผมก็ข้องใจคือผมไม่ได้กุศลาดไงก็เลยมาตามหากุศลาดแต่ว่าก็เจอจนได้นะแล้วเอิร์ธก็ได้มาอีกตัวหนึ่งก็กลายเป็นว่ากุศลาดสองตัวนะครับก็แต่มันแต่มันยังไม่ใหญ่มันยังไม่ใหญ่ผมกล่าวว่าต้อง ต้องมาเรียกว่าต้องมา
มาแก้มือ
กู้หน้ารอบหน้านะครับ
อู้นะเออเออ
แต่ว่าปลาที่ได้ช่วงบ่ายเนี่ยก็จะมีไซส์ประมาณฝ่ามือแล้วก็ประมาณถึงครึ่งโลเนี่ยเยอะมากเลย
เยอะ
นะเดี๋ยวเรามาดูปลาดีกว่านะครับว่าช่วงบ่ายได้ปลากี่ตัวแล้วก็ถ้ารวมกับช่วงเช้าแล้วจะเป็นเท่าไหร่นะครับ โอเคมาเอิร์ธ
ขอเช็คนั้นก่อนแล้วก็มีเกาอีก
มีกุสลาดสองตัวนี่เก๋าเก๊ตัวใหญ่นี่นี่นี่ตัวนี้ตัวใหญ่เอิร์ธจับให้หน่อยเอาเออเออจับโชว์หน่อยเพื่อนๆหน่อย ตัวนี้เราไม่ได้ถ่ายไว้นะนี่ เก๋าเก๊ของเอิร์ธนะครับตัวนี้ตัวใหญ่นะก็ประมาณสักแปดขีดพี่ว่า
ได้ขีด
แปดขีดเก้าขีดอะเกือบเกือบโลตัวเนี้ย
ก็ขีดเกือบโล
นะตัวนี้ตัวใหญ่ของเอิร์ธอันนี้มีเก๋าเก๊ของพี่อีกตัวหนึ่งตรงนี้อ่า แต่พี่ตัวเล็กๆย่อมๆลงมา ประมาณสัก เท่าไหร่อ่ะ
ห้าขีด
ฝ่ามือไง
ประมาณฝ่ามือประมาณฝ่ามือเออประมาณฝ่ามือประมาณครึ่งโล
ห้าขีด ครึ่งโล
อ่าโอเคเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันว่าได้ในนี้มีปลาเก๋าอยู่
หนึ่ง
สี่ตัว
สองสามสี่ หนึ่งอันนี้สี่คนออก
เอาแค่ปลาเก๋าปลาเก๋าอย่างเดียว
เอเละเอเละเอเละเพื่อนรักของ
เดี๋ยวเลี้ยงเพื่อนรัก
หนึ่ง
หนึ่ง
สี่ยักษ์สอง
อ่ายักษ์สอง
สาม
สาม สี่ หก สิบเอ็ดสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามสี่ยี่สิบห้าหกเจ็ด แปดเก้าสามสิบสามสิบเอ็ดสามสองสามสิบสามสามสี่สามห้าหกสามเจ็ดแปดสามเก้าสี่สิบ เอ็ดสี่สองสี่สามสี่สี่สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่สี่เก้าห้าสิบห้าเจ็ดห้าสองสามห้าสี่ห้าห้าห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าหกสิบหกเอ็ดหกสองหกสามหกสี่หกห้าหกหกหกเจ็ดหกแปดหกเก้าเจ็ดสิบเจ็ดสิบเอ็ดเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสิบสี่เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบหก เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบเก้าอะไรจะพอดีเป๊ะวะ
สิบ
แปดสิบอ้าวแปดสิบโยนมาก่อน แปดสิบอ้าว
มันตายแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันตายแล้ว
เออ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 
หงายท้องแล้ว ติดแล้วนะ
เฮ้ยยังไม่ตาย
ตายแล้วหงายท้องแล้วยังไงเดี๋ยวแช่
เอาไว้นี่นี่ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแปดเดี๋ยวเดี๋ยวออกให้มัน
มันตายมันหงายท้องแล้วพี่
แปดสิบเอ็ด
อ่าแปดสิบเอ็ดอ่า
เออแป๊บนึงนะเดี๋ยวเอาสปองออก
อืม
แปดสอง
แปดสองตัวใหญ่อ่ะแปดสอง
ตัวใหญ่
แปดสาม
แปดสามอืม
แปดสี่
แปดสี่
แปดห้า
แปดห้าเอาโยนลงน้ำไปจับโยนลงน้ำไป
แข็งแรงเว้ย
ตัวเล็กอย่าปล่อยฮะ
ไอ้เก๋าไอ้นี่
เออเออ
รังผึ้ง มึงมึงไม่คีบมึงลงหม้อแน่
ไอ้สัตว์มึงไม่กูขี้มึงลงหม้อแน่
มึงไปอยู่ในกระเพาะแมวแน่
เอิร์ธเอิร์ธ เอาไอ้ปลาที่เป็นๆปล่อยปล่อยคืนไปให้หมดไป หรือดีมจะเอาไปต้มให้แมว
จะเอาไปทำไอ้นี่
น้ำยาได้
อ๋อ
ยา
ปล่อยน้ำทิ้งเลยพี่
เอออย่างนี้แหละอ่ะเอิร์ธพี่วานเอาไอ้ไอ้กุดไอ้กุดตัวตัวตัวที่เป็นอ่ะตัวเล็กอ่ะปล่อยปล่อยคืนธรรมชาติไป
อ้าว หายแล้ว
เดี๋ยวนะกำลังกำลังชัยลงไปอยู่
หายแล้วพี่ พี่หายจริงๆแล้วเนี่ย
เออนี่เอาตัวนี้ยังไม่ถึงวัยอันควรครับไปครับ
ไปแล้วไป
ไปไหม
อ่าไป
แล้วไปแล้วโอ้พี่อยู่ใน
โอเค
แรง
ไอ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 เก่านี้เก็บใส่ด้วย
อันนี้ปล่อยป่ะ
เฮ้ยตัวใหญ่
อันนี้ปล่อยป่ะ
อืม
โอ้โหให้แมวนี่ตีตาเลยนะตัวเนี้ย
เป็นโลครับตัวนี้ตัวใหญ่ อ่ะเราปิดคลิปกันเท่านี้นะ สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีค่
ครับ
สวัสดีครับ
ะอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe
แล้วกระทืบไลค์ให้ด้วยนะครับ
<laughs>
นี่โอ้โหเยอะมากเต็มติกเต็มติก
โอ้โหดูมันคลายลูกปลามัน